ธิดารัตน์จันแดงนะคะโค้ชไอชะ TG 7 Million บริษัท The GEMS Innovation ค่ะ คิดให้น้อย สนุกให้มาก ลงมือทำให้เยอะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง แล้วเจอกันที่ความสำเร็จค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม ธุรกิจ The GEMS นะคะเตยซ่าเองนะคะมาอยู่ตรงนี้เข้าปีที่ 7 เปลี่ยนชีวิตเยอะมากนะคะ ด้านความคิด ด้านการงาน การเงินอิสระในเรื่องของเวลานะคะ รายได้ที่เข้ามาแบบไม่อั้นสุขภาพนะคะ ทุกอย่างคือได้จากบริษัทนี้ทั้งนั้นเลยทำไมทุกคนถึงต้องเลือกธุรกิจ The GEMS ไอซ่าจะบอกอย่างนี้เลยนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ตอนนี้นะคะอยากที่จะมองหาอะไรก็ตามไม่ต้องลงทุนซ้ำไปซ้ำมา ลงทุนรอบเดียวสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดไอซ่าบอกเลยว่า The GEMS คู่ควรกับคุณมาก การงาน การเงิน เวลาสุขภาพได้และเหมาะกับคุณที่สุด หลักในการบริหารทีมนะคะสำหรับเอซะนะคะที่ใช้หลักในการบริหารทีมมานะคะ ตลอดเลยนั่นก็คือว่าลงงานพื้นฐานกับเขานะคะทำให้เขาดูแล้วก็ดูเขาทำสอนให้เขาดูแล้วก็ดูเขาสอน และระบบนะคะมีระบบมากมายของบริษัท The GEMS Innovation และในทีมที่ใช้กันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ที่เรามีสอนงานกันทุกเช้านะคะ8โมงเช้าในทุกๆวันที่มีคนเข้ามาเรียนรู้ และเอาไปลงมือทำเอาไปลงมือใช้ได้ผลเยอะแยะมาก ในส่วนของการจัด House Meeting นะคะ แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ที่องค์กรของเราเนี่ยไปขยายไปแตกตัวไว้นะคะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีการจัด House Meeting หรือการจัดงานนะคะ ที่เปิดโอกาสหรือสอนงานให้คนในพื้นที่นั้นๆ ได้เรียนรู้ได้เข้าใจในเนื้องานมากยิ่งขึ้น วันนี้ด้วยการบริหารงานที่นี่ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์อาซาเลยเชื่ออย่างยิ่งนะคะ ว่าใครก็ตามที่เข้ามาในระบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น ไม่ต้องกลัวว่าไม่รอด เพราะระบบที่นี่การบริหารทีมบริหารองค์กรที่นี่ช่วยคุณได้เยอะเลย